ปัจจุบันประชาชนนะคะก็หันมาดูแลสุขภาพกันการอาหารเสริมบางตัวนะคะก็พวกเครื่องดื่มอะค่ะก็จะมีสารสกัดบางตัวเช่นพวก หัวบุกส้มแขกอะไรนะแล้วมีตัวหนึ่งที่เรียกไคโตซานจากหอยเปลือกหอยอะไรพวกนี้ค่ะก็จะมีส่วนช่วยในการ ควบคุมน้ำหนักนะคะแต่ว่าถ้าเราทานติดต่อไประยะยาวต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะมีผลต่อสุขภาพได้นะคะอย่างเช่นว่าบางคนเนี่ยก็จะกินแทนมื้ออาหารเลยคือกินแล้วก็อิ่มเช่นชิ้นส่วนประกอบของเม็ดแมงลักหรือหัวบุกเนี่ยค่ะก็จะไม่ได้กินทานอาหารมื้อนั้นก็คืออิ่มแล้วเนี่ยค่ะถ้าทำไปต่อเนื่องในระยะยาวเนี่ยร่างกายเราก็จะขาดสารอาหารได้นะคะหรือสารอาหารบางตัวอาหารเสริมบางตัวเนี่ยมันก็จะมีสารอาหารบางตัวที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายอะค่ะก็คือถ้าทานบ่อยๆก็คือถ้าทานไปจนร่างกายเคยชินนะคะก็จะมีผลในเรื่องของการขับถ่ายแต่ถ้าเมื่อใดที่เราหยุดทานเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีท้องผูกได้นะคะดังนั้นถ้าเราต้องการที่จะมีน้ำหนักที่ดี เราก็ไม่หวังพึ่งเพื่ออาหารเสริมนะคะก็คือเราก็มาควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายนะคะอย่างที่บอกไปคือเราก็ควรจะกินให้ได้สัดส่วนนะคะก็คือว่ากินผักผลไม้แล้วก็กินโปรตีนข้าวแป้งนะคะ การที่เราจะควบคุมน้ำหนักนะคะบางทีเราก็ไม่จำเป็นจะต้องงดแป้งหรืองดของทอดเราก็สามารถ กินได้ปกติทุกอย่างแต่เราต้องเลือกที่ทานเป็นนะคะแทนที่จะทานก็ทานพวกคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะเช่นเป็นกินเป็นข้าวกล้องนะคะขนมปังเราก็เลือกเป็นโฮลวีตอันนี้โฮลวีตเนาะเป็นขนมปังโฮลวีตแทนแล้วก็กิน พวกเผือกพวก ข้าวโพดหรือมันนี่ค่ะในสัดส่วนเหล่านี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องงดแป้งนะคะของทอดก็กินได้ในปริมาณที่เหมาะสมค่ะผักผลไม้กินให้หลากหลายค่ะไม่ได้เลือกกินชนิดใดชนิดหนึ่งอย่างเดียวไม่ใช่กินถั่วอย่างเดียวนะคะในเรื่องของถั่วเราคิดว่าการทานถั่วอย่างเดียวแล้วมันจะช่วยลดน้ำหนักซึ่งจริงๆถั่วเราก็จะเป็นแหล่งอาหารประเภทพลังงานแล้วก็โปรตีนพลังงานก็พลังงานค่อนข้างสูงนะคะถั่ว1กำมือ30กรัมเนี่ยก็ใช้พลังงาน200กิโลแคลอรี่แล้วก็ถั่วเนี่ยเราก็คำนึงถึงเรื่องของความสะอาดด้วยนะคะบางทีถั่วที่นานๆเนี่ยก็จะมีสารที่เรียกว่าอัลฟาท็อกซินนะคะก็ต้องให้เราระวังเพราะเป็นสารที่ก่อมะเร็งนะคะดังนั้นการที่เราจะกินเนี่ยเราก็ต้องกินที่มันหลากหลายแล้วก็มาระวังไม่ได้กินอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ